ทีนี้มาถึงช่วงที่หลาย ๆ คนรอคอยเมื่อสักครู่ว่าเราจะมีการเตรียมตัวยังไงมีการตรวจสอบตัวเองรวมถึงเฝ้าระวังยังไงไม่ให้ตกเป็นทาสของมิจฉาชีพนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางธกสเองก็ได้มีการเตือนระวังมิจฉาชีพนะครับที่ไม่เป็นมิตรกับเงินในบัญชีของคุณ เพราะอาจจะทำให้เงินหายโดยไม่รู้ตัว หากสงสัยเนี่ยต้องเลี่ยงทันที หรือถ้าพบเจอนะครับสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่ตำรวจไซเบอร์ โทรศัพท์สายด่วนตำรวจไซเบอร์นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับมาเช็คกันให้ดีธกสเขาออกเป็นวันเพจนะออกมาเตือนนะครับหลายๆเออครั้งก็มีการเตือนอย่างต่อเนื่องเขาบอกว่าเช็คให้ดีมิจฉาชีพแบบนี้เนี่ยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับเขาบอกว่าเออบางทีเนี่ยมีการส่งลิงก์เข้ามาทาง
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส หรือว่า ไลน์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเพจต่อไปนี่จะเห็นว่าเขาบอกว่าตอบมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้จะมีการส่งลิงก์เข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส หรือไลน์
อืมค่ะ
ถ้าเกิดเจอปุ๊บเนี่ยอย่ากดไลค์นะคุณสุภาวดี
อืม
แล้วก็อย่ากดลิงก์ที่เขาส่งมาให้ทาง
อืม
เอส เอ็ม เอส ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าลิงก์เหล่านั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การให้คุณเนี่ยกรอกข้อมูล
อืม
เออทีนี้เนี่ยใช่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ข้อมูลส่วนบุคคลอืม ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นชื่อนามสกุล เป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์วันเกิดซึ่งเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเก่งมากเลยนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาอยู่ในที่ลับไงเออ
มันดูดข้อมูล เราเรากดอะไรไปเนี่ย
ส่วนเราอยู่ในที่แจ้งพอเรากรอกอะไรไปเนี่ยมันก็มีการไปลิงก์
จะ ไปที่เขาเลยอืม ใช่
กับข้อมูลที่แบบว่าเขาอาจจะมีแบบว่าการแบบเครือข่ายหรือ
ค่ะ
Big Data อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาสามารถไปลิงก์ได้แล้วพอลิงก์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะนำมาสู่บางบางครั้งนะมีการแบบว่าเออส่งแอปเข้ามารีโมทโทรศัพท์เราเลยก็มีนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ห้ามนะครับ ห้ามไปกดลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส
อืม
ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ อย่างธกสเนี่ยที่เขาพบเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาบอกว่า คุณได้รับสิทธิ์ยื่นกู้ธกส ห้าหมื่น บาท แล้วต่อท้ายด้วยลิงก์
อืม
เอส เอ็ม เอส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามนะครับธกสเขาเตือนแล้วนะ เจอปุ๊บห้ามกดดาวน์โหลด ห้ามไปกดอย่าไปสนใจสิ่งที่คุณทำได้คือให้ลบไปเลย
ค่ะ
เอสเอ็มเอส
อืม
นั้นนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าถ้าสงสัยว่าถ้าเออเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราโดนมิจฉาชีพแล้วยัง
ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าพอกดเข้าไป แล้วพอเรากรอกข้อมูลไปโทรศัพท์มันจะค้าง
อืม อ๋อ
ทีนี้พอโทรศัพท์ค้างเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะกำลังโดนดูดเงินในบัญชีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าไปถึงขั้นนั้นแล้วให้รีบปิดเครื่องทันทีอ่านี่คือสิ่งที่เอ่อต้องทำนะครับ
อืม
ให้รีบปิดเครื่องทันที แล้วหรือถ้าเกิดไม่ปิดเครื่องก็ใช้วิธีการเปิดโหมดเครื่องบิน
ค่ะ
หรือปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืม
คือระงับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทันทีเพื่อความปลอดภัยนะ
ทันที อ่า ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็คือสรุปง่ายๆว่า ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อของโจรไซเบอร์ สิ่งที่ควรระวังก็คือช่องทางในการที่จะมีหลอกลวงของหลอกลวงของเหยื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล แล้วก็ เอส เอ็ม เอส เหมือนที่คุณบอก
อืม
เว็บไซต์ คิว อาร์ Code ต่างๆ โทรศัพท์ รวมไปถึงโฆษณาต่างๆ โฆษณา โฆษณาที่แฝงไปกับการที่เราเข้าไปดู YouTube หรือเว็บไซต์ต่างๆ
เว็บไซต์ต่างๆอ่า
อันเนี้ยมันก็เข้าสามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณควรทำนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือสแกนไฟล์ข้อมูลก่อนเปิดใช้งานทุกครั้ง
ครับ
แล้วก็หมั่นสแกนไวรัสบนอุปกรณ์เป็นประจำ และที่สำคัญก่อนที่จะโอนเงินต่างๆเนี่ยตรวจสอบผู้รับเงินให้ถูกต้องนะคะ
อืม
ก่อนที่จะโอนอ่าอย่าเพิ่งรีบโอนบางคนเนี่ยรีบโอนไปเลยอืมแล้วอันสุดท้ายก็คือตรวจสอบในส่วนของชื่อเบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส ก่อนดำเนินการใดๆและสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ
อืมครับ ไม่ควรทำนะ
ไม่ควรนะไม่ควร
ฟังดีๆนะครับไม่ควรทำ
ค่ะไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญกับคนอื่นทุกช่องทาง
อืม
อืมช่องทางเหมือนที่เราบอกมาก่อนหน้านี้แล้วไม่คลิกลิงก์ที่มีชื่อแปลกเหมือนที่คุณบอกหรือส่งมาจากบุคคลไม่รู้จักทั้งใน
อ่า
เอส เอ็ม เอส และอีเมล
เออหรือบางทีไลน์ด้วยอ่า
อ่า ไลน์ด้วยอ่าไม่แชร์รหัสให้ผู้อื่นโดยไม่จำเป็นและไม่แชร์ข้อความหรือว่าลิงก์ต้องสงสัยให้คนอื่น
มีอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนเพิ่มเติมคุณสุภาวดีคือการโอนเงินเนี่ยอย่าไปโอนกับพวก
อืม ค่ะ
Wi-Fi สาธารณะ
อืม
เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่า Wi-Fi นั้นเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
Wi-Fi ที่ถูกปล่อยมาจากมิจฉาชีพหรือเปล่า
อืม ก็เหมือนการชาร์จโทรศัพท์อ่ะเขาบอกว่าถ้าชาร์จโทรศัพท์ถ้าเอาเป็นตัวชาร์จของเราโอเคมาจากเครื่องแต่ถ้าไปชาร์จในที่สาธารณะมันก็มีการอะไรเขาเชื่อมต่อลิงก์อ่ะ
อืม อืม อ่าเพราะฉะนั้นก็พึงระวังนะครับตอนนี้เนี่ย
เออมันเป็นเทคนิคของมิจฉาชีพเนี่ย
นอกเหนือจากที่เอ่อเราจะให้ภาครัฐเนี่ยออกมา
ค่ะ อืม
เอ่อในการดูแลเรื่องนี้แล้วสิ่งที่เราทำได้เลยคือการดูแลแล้วก็ตรวจสอบตัวเองอย่าไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอันนี้ของธกสเขามาเตือนมีส่งเอส
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม เอส มาบอกว่าเป็นเงินกู้ของธกสนะแต่ว่าที่เราเจอกันบ่อยๆ
อืม อืม
อันนี้ขอเอ่ยนามเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเพื่อไม่ให้คนถูกหลอกนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เอส เอ็ม เอส บอกว่าได้ตั๋วเครื่องบินฟรีจาก Lion Air
ดิฉันโดนแล้ว
อ่าคืออันนี้คือโดนกันทั่ว
<laughs> ดิฉันโดนแล้ว
แล้วก็มีการหลายคนเนี่ยกดลิงก์เข้าไปแล้วสุดท้ายเงินหายจากบัญชี
<laughs> อืม ค่ะ
คือทาง Lion Air เนี่ยเขาออกมาบอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเขาแต่มันเป็นมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นเตือนภัยนะครับอย่าให้ความโลภเนี่ยมาครอบงำสุดท้ายคุณจะเสียมากกว่าได้นะ
อืม ใช่ อืม ใช่ก็ตั้งสติไว้ดีนะคะ